สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครับเราจะมาเล่นเกมไขปริศนากันนะครับ คำแรกนะครับง่ายๆเลยครับก็ ไข่ปู ถูกต้องถัดไป ใช้เอเทมเพื่อเปิดเผยตัวอักษรช่อง ว่างแรกโอเค อ๋อฟัน อ๋อ นี่ถัดไป หูคันเหรอ หูคัน อ้าวไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ คืออะไร หู คันหู อ้าวเดี๋ยว คอนอ เออถูกต้อง อะไรเอ่ยกลางคืน ว่านกลางวันเก็บ เออ คืออะไรอะทุกคน ไม่รู้ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว โอเค เย่ถูกต้อง มาครับนี่คือสิ่งของอะไรเอ่ย โอ้โห ง่ายมากเลย นี่หมานั่งเป็นไงครับ ยังเก่ง น้ำขึ้นก็หดน้ำลดก็โผล่ มันก็คือ โอ เคถูกต้องต่อไม้ ต่อไป โอเคครับ อ๋อ กะลาสี นกอะไรไม่มีปีกง่ายมากเลยครับ ก็ต้องนก หวีสี ไม่ แหวนคู่ นี่ยังเก่งนะครับ โอเค อะไรเอ่ย ต้นมียางขาว หนุ่มสาวชอบชื่อมัน คืออะไร เดี๋ยว ต้นรัก อันนี้อะไร มันคืออะไรครับ มีเหมือนแบบนางฟ้ากับหัวใจ ใจ สามอัน คืออะไรอ่ะ หนูไม่รู้ คืออะไรครับ ผมไม่รู้เลย ใจดี ดีใจ ว้า ชื่อ ลิเก โอเค โอ้ โฆษณามาต่อครับ อะไรเอ่ย เกิดเพราะไฟ หายไปเพราะลม อ๋อ เย่ถูกต้อง อาหาร อ๋อ อาหาร ชึบ อะไรเอ่ย ขึ้น 8 ลง 18 อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว ธง
โอเค
ธงชาติไหน